Three, two, one, go! กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เอิมโอเค กูต้องกดอัปเดต แล้วกูก็เข้ามาผิดเกมด้วย แล้วก็ตอนนี้ช่องของผมนะครับ ได้มี intro แล้วนะครับ intro เพลงมันๆนั่นแหละ เพลงนี้น่าจะเป็น intro ที่อยู่ได้นานที่สุดละฮะ แล้วก็นานๆทีผมจะเปลี่ยน intro เป็นอันอื่น โอ้เย้ไปเลยเย้โอเคไม่มีปัญหามาได้เงินเยอะที่สุดเย้แดงเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วที่คือได้เวลาตื้อไปเลยตื้อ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 ไปโอ้ผิดผิดผิดขอโทษเลยไม่ได้เงินดีว่าดีว่าดีตกกูเผลอตกไอ้บ้าไอ้บ้าช่างเถอะก็เริ่มแต่ตีเฮ้ยบอสมาบอสมาบอสตัวนี้ผมจะผมเคยจัดการมาแล้วหนึ่งครั้งแต่ช่างมันเถอะเดี๋ยวจัดการอีกทีให้ท่านผู้ชมดูแต่ก่อนอื่นเอาเงินมายี่สิบบาทขอบคุณสำหรับยี่สิบบาทลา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 ส่วนตัวละครนี้ผมเอ่อสุ่มจากกาชามาฮะสุ่มจากกาชาแล้วได้เฉยเลยมาบอสตัวนี้ง่ายง่ายกว่าบอสเอ็กแมนอีกโอเค ไอ้บ้า แกหลอกฉัน เอ๊ะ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  โอ้โอ้ ด้านหน้าจะเป็นกรีนฮิล เอาไปดิแม่นแล้ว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  no fail ไอ้บ้าเอ้ย แค่ครั้งเดียวเอง มา เว้ยกูอยู่ที่ไหนเนี่ย เอาไปเลย อืมอืมคนอยู่คนอยู่คน หมุนหมุนหมุน โอ้ยบ้าลืมไปมันต้องสปรินต์ด้วย เอาดีเอาดี ไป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  ไปกรีนไปที่กรีนฮิลกันต่อ ลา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  ประมาณประมาณห้านาทีคลิปนี้จะจบฮะและใกล้ห้านาทีแล้วด้วย แต่ดูแต่ดูแต่ดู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  มาถึงกูต้องโค้งกลม เอ็งอะไรนะ ไอ้บ้าเอ็งดักตรงนี้ใครจะไปรู้แล้ววะ แต่ดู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  ใครมันจะไปผ่านได้ตรงนี้ แดนไปเลย เดิน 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 เดิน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  เดินไอ้ที่นี่นาทีอันนาทีจบ